โอ้ย สวัสดีครับเจมส์ครับ
สวัสดีค่ะ ตุ๊กค่ะ
พบกันอีกแล้วกับ channel เที่ยวแบบจกๆ
เที่ยวแบบจก
ตอนนี้เราอยู่กันที่
สวนสัตว์เปิดเขา
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเว้ยจริงๆตอนนี้ที่เรา
ดูสภาพเลย
เปิดคลิปกันนี่สภาพเรานี่ไม่ไหวแล้ว เพราะว่าเราไปเที่ยวมาหมดแล้ว แต่ว่าลืมเปิดคลิปนะครับ ก็เลยเพิ่งมาถ่าย ต้องบอกว่าถ้าใครแบบชอบสัตว์ที่นี่ที่ว่าตอบโจทย์มากสำหรับคนที่แบบเมื่อกี้ไปดูมาแล้วก็เลยมาสรุปให้ดู
ทั้งช้างยีราฟแรด
ใช่มีแบบ
ม้าลาย
หมดเลยและเราไม่ได้เห็นจากสวนสัตว์ไหนง่ายที่นี่มีตัวใหญ่ด้วยนะครับ ก็
ช้างว่ายน้ำด้วยนะเห็นช้างว่ายน้ำเดี๋ยวไปดูว่ามันเป็นยังไง
ใช่ ถึงแล้วนะครับ ซื้อบัตรเรียบร้อยแล้ว บัตรผู้ใหญ่คนละ100เดียวเราใช้ AIS ได้ส่วนลด 50% ราคาเต็ม 200 บาท แล้วก็มีค่ารถ 80 บาทด้วย แล้วก็นี้เป็นสวนสัตว์แผนที่นะครับ มีโซน1โซน2โซน2สีชมพูเนี่ยเป็นโซนที่รถเข้าได้ โซนสีเขียวนี่คือเราต้องเดินเข้าไปดูนะครับ มีสัตว์ให้ดูเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยฝั่งนี้มีตารางว่าเรามาวันเสาร์อาทิตย์ใช่ว่าก็จะมีพวกกิจกรรมของการแสดง
พาเลทเพนกวินมีโชว์ช้างว่ายน้ำด้วย11 โมงเฮ้ย
ใครจะดูช้างว่ายน้ำ
2 โมงเที่ยงครึ่ง
ตอนนี้ 11 โมงกว่าแล้วไม่ทันแล้วมันต้องมาดูเที่ยงครึ่ง
อ๋อเหรอ
ไปเข้าข้างในดีกว่า
ไป
จริงๆเขามีรถกอล์ฟบริการด้วยถ้าสำหรับเป็นคนเฒ่าคนแก่อะไรอย่างเงี้ยเนาะมากับลูกหลานก็นั่งรถกอล์ฟได้แต่ว่าเรามีแรงเราก็เดินดีกว่านะครับ
น้องกวางน่ารักมากเลย
เข้ามาเจอกวางน้องกวางให้อาหารได้ด้วยนะเนี่ยเด็กเขาให้อาหารกันจริงๆมันคือละมั่งไม่ใช่กวางแล้วเราก็พูดกวางอยู่นะเฮ้ย
ลิงดิมีลิงด้วยอ่ะ
ลิง
ลิงน่ากลัว
ลิงอีกแล้วทีนี้มีรถ2แบบคือคันใหญ่แบบนี้แล้วก็คันเล็กเป็นมอไซค์นะครับก็เดี๋ยวเราเช่ามอไซค์กันดีกว่า350 บาท2ชั่วโมงเองกำลังเดินไปเช่ารถอยู่หรือจะนั่งคันใหญ่แบบนี้ก็ได้คันใหญ่แบบนี้
น่าจะเป็นมอไซค์
อันนี้ก็นั่งได้น่าจะฟรี เจอแล้วนี่ไงที่เช่ารถ2 คนอันนี้
เป็นแบบ electric tricycle
อยู่ข้างๆกับศูนย์อาหารเขาเขียวตรงนี้ได้เลยใครจะแวะกินข้าวก็ได้นะ เดี๋ยวเราไปเช่ากันก่อนดีกว่า
ขับได้เปล่า
ได้ดู
2 ชั่วโมง300ประกันเด็ก50 บาทแต่ประกันเราจะไม่ได้คืนแล้วอะไรได้คืนนะ
ไม่ได้อะไรคือ
อ๋อไม่ได้อะไรคืนว้าวว้าวขับรถเล่นกันดีกว่า
ได้
มีคาเฟ่ด้วยใครร้อนๆก็แวะกินได้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นจุดบริการเช่ารถที่เป็น4ที่นั่งเหรอ หลายที่นั่ง5ที่นั่ง6ที่นั่งเป็นรถกอล์ฟอันใหญ่เนี่ย แต่เรามา2คน มีแต่เด็กทั้งนั้นเลย
ตัวเองก็เป็นเด็กไง
ไม่เด็ก
พาเด็กมาเที่ยว
เข้าโซนสวนสัตว์แล้วครับสวนละมั่งครับ เอา
นี้ละมั่งที่เมื่อกี้เรา
นี่ไงที่เราเดินมาเนี่ยกวาง ละมั่งก็ได้ละมั่งแล้วมีแวะให้อาหารด้วยนะ ตรงนี้เป็นละมั่งพันธุ์พม่า มีเขาด้วยกับอันนี้เป็น ละมั่งเฉยๆนะครับดูสิเยอะมากเลยอะ
ละมั่ง
ละมั่ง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 
รู้แล้ว
จึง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  โอ้ยตรงนั้นมีเขาด้วย ดูดิเขาใหญ่มากอู้
ก็มีเขามีพัน
พันธุ์พม่า
อันนี้คือเรากำลังเดินลงไปชมฮิปโปโปเตมัสโผล่มาแล้วนี่ฮิปโปตัวหนึ่ง
ฮิปโปโผล่แล้ว ฮิปโปโผล่แล้วมันร้อนมากเลย
อ้าว
มันดำลงไปอีกแล้วมันโผล่มาหายใจพอดีเลยอะ
หน้าเหมือนฮิปโปเลยสองตัวเลย
ฮะ
หน้าเหมือนฮิปโปเลย
ฮิปโปอะ
สองตัวเลย นี่เพนกวินสุดท้ายเราก็เดินอยู่ดีรถ เราจอดไหนขึ้นมาแล้วก็หายไปแล้ว เพนกวิน
ดูตัวนั้นสิเขย่าเนี่ย เรียกว่าเพนกวินฮัมโบ
ฮัมโบ เฮ้ย เพนกวินตามมือนี้เขาคือ ตา
รอ
ลา
ไหน
ไม่ขยับเลยอะ
ทำตัวเป็นสลัดดิ
ทำไงเป็นสล็อต
11,000 ปีที่แล้วสล็อตตัวเท่าช้างมากเปล่าเนี่ย
ทำไมตอนนี้เหลืออยู่ตัวนิดเดียว
วิวัฒนาการเลยค่ะ
อันนี้คือคาปิบาร่า หน้าเหมือนตัวเองกันนะ
ไม่เหมือน
เหมือนดูดิหน้าคล้ายกันเลยดูตามันดิ
ไม่เหมือน
เหมือน
ไม่เหมือนก็น่ารักดิ
เออก็ใช่ไงเนี่ยหน้าเหมือนกันเลย งบงบ
โอ้สะบัดหู ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
นี่มาดูแรดกันดีกว่า
แรดสโมสรเนี่ย
ไลโนคลับและสโมสร ดูดิ
ตัวใหญ่มากเลย
โอ้ตัวอย่างใหญ่อะ
ตัวใหญ่มากเลยเนอะ ตัวใหญ่มากอะ
น้องชื่อขนุนกับซิลล่า เป็นเพศเมียหมดเลย นี่
ขนุนกับซิล่า ก็ซิล่าไง
อันไหน เฮ้ย
มันก็ซิล่าไหม
ได้มาแล้ว ได้มาแล้วเป็นกอบเป็นกำอารมณ์มา น้องกุ๊กให้แล้ว นี่
ป้าออกมาไกลๆหน่อย ดูหน้ามันดีนะ
หน้าเหมือนแก่เลย
ตามันเล็กมากเลย
เออตาเล็กไม่เท่ากับไม่สมส่วนกับตัวเลย ทำปากเจอเร็ว
ทำมาเจอเร็ว
ทำปากเจอทำปากเจอทำปากเจอเร็ว
ต่อไปกูหิว
เออทำอย่างนี้นะ แสดงว่าตัวเองเป็นแรดเหรอ
นี่ให้หลังกันเลย
เออเอาไปเลย
ว้าว
หมดแล้ว รู้ได้ไงอร่อยมันกินผัก
เต็มคำ
ตัวเองชอบกินผักอ่ะ
ไม่กิน
ไม่กินแล้วมันรู้ได้ไงมันอร่อย
เอาก็มันกินอย่างอร่อยไหมอ่ะ วันนี้เราเจอช้าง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  ไหนอ่ะ ว้าจอดรถก่อนจอดรถก่อนเนี่ยน้องช้างดีกว่าเราจะว่ายน้ำแล้ว
หลังให้ช้างเลยค่ะกอดพี่เบาๆ พี่จะให้รางวัลไม่ต้องกลัวค่ะเขากอด
ไม่ต้องกลัว อย่างนี้
มองกล้องเลยค่ะ
มองกล้อง
เดี๋ยวได้ติ๊บชื่อกล้วยกินลูก
เออกอดเลยจับจับ เออ
คนที่ลูกกอดที่
โอ้ย เออโอเค โอเค
พี่ใจดีให้รางวัล
เดี๋ยวซื้อกล้วยไง ไปแล้วเข้าไปข้างใน น่าจะเย็น จะดูข้างบนช้างว่ายน้ำก็ได้ แต่ว่าเราจะไปดูข้างล่างดีกว่า โอ้โห เยอะมาก ระหว่างรอช้างว่ายน้ำตอนนี้ไม่ได้เย็นอย่างที่คิด ตอนนี้คือแบบร้อนมาก
แต่ว่าตื่นเต้น
มีคนมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะคืออยากมาดูช้างว่ายน้ำอีกประมาณ 5 นาทีเราก็จะได้เห็นแล้ว มีแต่เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ทั้งนั้นเลย
ยิ่งใหญ่
มาอีกแล้วซื้ออีกแล้ว ชอบให้อาหาร
ตอนนี้เราขับวนอีกรอบนึงเพื่อที่จะไปดู ยีราฟกับม้าลายนี่ให้อาหารยีราฟให้อาหารยีราฟอ่ะ ให้อาหารยีราฟ ยืนดิยืนแล้วแบบเฮ้ยฉันไม่กินน่ะ ฉันไม่กินน่ะ ให้ฉันฉันไม่กินไม่ฉี่ เฮ้ย
ฉี่อย่างเหลืองอ่ะ
ฉี่เหลืองกินน้ำน้อยแล้วเนี่ยว้ายีราฟฉี่อ๋อที่ยืนนิ่งคือปวดฉี่นี่เองจะซื้ออาหารป้อนยีราฟไหมคะ
ไม่ซื้อก็มันไม่ยอมกินนะซื้อไปมันก็ไม่กิน
เราโดนดึงดูดความสนใจด้วยอะไรคะ
เสือ
เสือ ดูดิมันเดินแล้วเมื่อกี้มันยังนอนอยู่เลย โอ้ แล้วก็ข้างๆกรงเสือเดินมาอีกนิดนึง ก็จะเป็น
สิงโต
สิงโต
สิงโตจับ
นี่สิงโตตื่นแล้ว มันอยู่มันยืนแล้วมันยืนแล้วว้า
ตัวผอมจัง
วทำไมตัวผอมไม่ผอมยังเลยอ่ะ
เราจะไปคืนรถแล้ว
2 ชั่วโมงแล้วเร็วมากเราอยู่ร้อนๆนี้2
เร็วมาก
ชั่วโมง
ใช่เดี๋ยวต้องไปคืนรถ
แต่ว่าเรามีความสุขนะคะเพราะว่าสัตว์น่ารักมากเลย
อ่ะเดี๋ยวไปขึ้นรถดีกว่า
คืนรถ
ขึ้นรถ
แล้วก็ไปโซนสีชมพู
ไปโซนสีชมพูที่มันขับรถเข้าไปได้อันนั้นก็จะมีสัตว์รายล้อมเลยเดี๋ยวไปดูกัน
ไปเลยครับโชเฟอร์
ไปแล้ว
ไปบุมบุมบุม
คืนรถเรียบร้อยนะครับตอนนี้ ฟ้าฝนเริ่มมืดมัวฝนเริ่มตกลงมาเป็นเม็ดเล็กๆแล้วนะครับต้อง
ว้า
ลองแล้วฝนจะตกแล้ว
ฝนจะตกแล้
ยังดีตอนเช้าเราได้เที่ยวถ้าตกตอนบ่ายแล้วเรามาบ่ายนี่อดเลย
ว ต่อคิวเข้าโซนสีชมพู นะครับโอ้ ส่วนแรกนะครับคือ น้อง อะไรอะวัวแดงโอ้กินกันใหญ่เลยนะ ตอนนี้ขับไปยังไม่เห็นอะไรเลยนอกจากวัวแดงเมื่อกี้นี้นะครับ ถึงแล้วหุบเสือป่าคนเยอะมากเลยนี่ไง Tiger Play ไป Tiger Play ด้วยเว้ยฝนมันตกไม่โฟกัส Tiger Play แต่ว่า เดี๋ยวต้องหาที่จอดก่อนเพื่อลงไปหุบเสือป่าไงคะพี่เจมส์ฝนตกหนักมากเลยอ่ะจะลงไปดูไหมนะ
จอดก่อน
จอดก่อนสุดท้ายเราก็ลงมานะคะเพราะเราแอบเห็นว่ามีสิงโตตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยดูสินี่ เดี๋ยวเราเฮ้ยตาเป็นอะไรอ่ะ โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่มากตัวใหญ่กว่าตรงแบบโซนสีเขียวตั้งเยอะแน่ มีคอกเสือป่า
เพราะว่าเห็นสิงโตแล้วก็อุ้ยอยากลงมาพอดีก็เลย
มันแบบใกล้ไงมันเดินแบบนิดเดียวดูดิมันเดิน
ยอมลงมาก็ได้
นี่เลย นี่ดูดิ มันบาดเจ็บหรือเปล่า บาดเจ็บแน่ๆเลยกูว่า
นี่คือเสือโคร่งอินโดจีนนะครับนี่แบบนี้เลย โพสหน่อยโพสหน่อยบ๊ายบาย
ก็โพสต์แล้วเนี่ยโพสต์อยู่เขาบอกผมโพสต์อยู่ครับ
นี่
นายแบบโอ้โหนายแบบโอ้
ไม่แบบว่าเชิดเชิดเชิดหลับ
น่ารักจังเลยน่ารักมากเลยสวยมากเลย
นี่ให้อาหารเสือแล้วแต่บริจาค โอ้
18
18 ปี
แหมไม่เด็กนะครับตัวเมียเอาหน้าหวานหน่อย นะครับตัวเมียครับตัวผู้หน้าได้ระยะ
มากเลย
โอ้ยเหมือนแมวเลยอ่ะ
ไม่ครับโอ้โหเดินโชว์ตัวนายแบบปะล่ะอ่ะโพสอ่ะโพสอ่ะ
เตรียมกระโดดไงหาลิง
ตอนนี้เราก็หลุดพ้นสวนสัตว์เปิดเขาเขียวมาแล้วนะครับ
ใช่กำลังไปที่พักที่ศรีราชานะครับโรงแรมโนโวเทลรอติดตามคลิปถัดไปกันได้ครับ วันนี้ก็จบวันเพียงเท่านี้พรุ่งนี้เราจะไปลุยกันต่อ
ไปที่ไหน
พรุ่งนี้เหรอพรุ่งนี้ไปดูสัตว์เหมือนกันแต่ว่าวันนี้พรุ่งนี้เราไปสัตว์น้ำ ไปที่
อควาเรียม
อควาเรียมที่บางแสนนะครับ ไปพักผ่อนแล้วบ๊ายบายวันนี้ สวัสดีเช้าวันที่2ครับวันนี้ตอนนี้
เช้าอะไรล่ะ
เช้าเลยจะบ่ายอยู่แล้ว
บ่ายโมงอะ
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่บางแสนอควาเรียมแล้วบอกว่ารถติดมากวันเสาร์อาทิตย์วันนี้แบบบางแสนคนเยอะมากมากคือ
เออคน1 ล้านคนอยู่ที่บางแสนหรือเปล่า
อันนี้คือคำที่แบบไม่เกินจริงรถติดมากแล้วก็ที่อควาเรียมเนี้ยมันจะอยู่ในมหาวิทยาลัยบูรพานะครับตอนนี้เราก็กำลังเดินไปซื้อตั๋วกันอยู่ครับอากาศนี่
เออ
ร้อนมากร้อนไม่ไหวจริงๆรถ
ร้อนเหมือนจะตาย
ไปซื้อตั๋วกันก่อน ถึงแล้วเดี๋ยวเรามาซื้อตั๋วกันก่อนนะครับต่อคิวคนเยอะมากช่วงบ่ายบัตรผู้ใหญ่80 บาทเด็ก40 บาท
ได้มาแล้วนะคะคนเยอะแต่ว่าต่อคิวแป๊บเดียว
ได้มาแล้ว คนละ80 บาท
คนละ80 บาท
นี่เข้ามาโซนแรกนะครับก็เป็นโซนของป่าชายเลนก็จะโชว์สัตว์ที่ ในแบบน้ำตื้นฮะก็มีพวก
แมงดาแมงดา
แมงดา มีปลาต่างๆอันนี้คือปลาดอลลี่
ปลาเสือ
ปลาดอลลี่
ไม่ใช่ มันคือปลาขี้ตังแต่ว่าในนีโม่ไงมันคือ
<laughs> คือดอลลี่ เลยเป็นปลาดอลลี่ นี่เป็นโซนแมงกะพรุน
เที่ยวเล่นนะ อันนี้ของจริงของปลอมนะ
นี่แมงกะพรุน
แมงกะพรุนพระจันทร์ อันนี้ของจริง ถ่ายรูปหน่อย ดูหน้ามันดิดูหน้ามัน
นี่คือแมงกะพรุน
ถ้วยสี
ทำไมต้องถ้วยสีเหมือนถ้วยอ่ะ
นะปลาสีสมุทรตัวเหมือนเรืองแสงเลยอ่ะดูดิ อุ้ยอันนี้ก็ปลาในเรื่องนีโม่ นี่ก็ ปลาผีเสื้อคีบยาวนี่คือปลาผีเสื้อคีบยาวว้าวเดี๋ยวปลาได้น้ำเงิน
อันนี้คือปลานวลจันทร์
มาดุกดิกเลยมาดุกดิกว่าไงนะมาดุกดิกเห็นไหม มาดุกดิกอ่ะนะ จ้าเอ เอ้ยสีสวยมากเลยดูดิ อุ้ยปลาตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
โอ้ปลากระเบนใกล้มาก ว้าว
อันนี้ปลาที่ตัวใหญ่ๆที่วิ่งอยู่อ่ะปลากระมง ปลากระมง ตัวใหญ่มากๆอันนี้ปลาฉลามครีบดำจะตัวใหญ่ได้มากที่สุด2 เมตร
โอ้
เนี่ยปลาฉลามเสือดาวอันเนี้ยเขาบอกว่าฟันมันจะไม่แหลมคมจะกัดใครไม่ได้ อุ้ยน่ารักมากเลยดูดิหน้าเหมือนเขี้ยวกุดเลยอ่ะ
ตาเล็กมากเฮ้ยดูปลากระเบนดูปลากระเบน
ดูหน้าดิ ว้าว
เฮ้ยนี่ก็มา
ปลาฉลาม ปลากระเบน
อันนี้มุมหนึ่ง
ใหญ่มากเป็นตู้แบบใหญ่มากดูดิดูขนาดปลากับขนาดคนดิ สวยมากเลยอ่ะ
อันนี้เป็นโซนใหม่นะครับเขาบอกว่ามันเป็นอุโมงค์
อุโมงค์ไม่รู้อุโมงค์เป็นยังไงนะคะ
ปลาแน่นอน
ก็น่าจะคล้ายๆแบบ ที่ พารากอน
นี่พารากอนอย่างเงี้ยนะว้าวเข้าไปเลยมีวิโลมาต้อนรับ
ดูแบบ fresh มากแบบเพิ่งสร้างใหม่รู้สึกถึงความใหม่หอยเม่น ที่ทำท่าอย่างนี้เพราะว่ามันพยายามทำให้ตัวเองไม่เกินผิวน้ำเพราะมันจะต้องหายใจใต้ผิวน้ำมันก็เลยแบบแบะตัวเองออกอย่างนี้ ให้มันไม่เกินผิวน้ำนี่คือปลาเสือพ่นน้ำปลาเสือพ่นน้ำมันจะพ่นน้ำถ้าเกิดมันเห็นแมลงอยู่ข้างบนเกาะอยู่ตัวนี้หน้าตาประหลาดมีเขาด้วยเขาเรียกว่าปลากระเป้าเขา อุ้ยหางสวยมากเลยเหมือนนกยูงเลยมีเขาเห็นไหมเขาสองเขาดูดิหน้าตาตลก โซนนี้ก็จะพาเราเดินแบบเมื่อกี้ก็เป็นชายหาดเป็นป่าชายเลนใช่ไหมคะอันนี้ก็จะมาเป็นปะการังน้ำตื้นแล้ว สวยงามมาก เขาก็จะมีป้ายบอกหมดเลยว่าปลาแต่ละตัวที่อยู่ในตู้เนี่ยมันชื่อปลาอะไรบ้าง
เนี่ยเขาบอกว่าให้สร้างจิตสำนึกใช่ไหมเลือกกินเลือกซื้ออะไรต่างๆเช่นหลอดอะไรเนี้ยมันจะไปอุด
อุดจมูกเต่า
จมูกเต่า แล้วก็พวกกฎหมายอะไรต่างๆก็ต้องรองรับด้วย
พลาสติก อย่าให้ทิ้งให้เป็นที่
อย่าไปทิ้งลงทะเลนะครับเนี่ยเห็นว่าพลาสติกมันติดหน้าเต่าหายใจไม่ออก
เฮ้ยว่ายน้ำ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 
อ้าวมันคือปลาตัวเดียวกับเมื่อกี้ที่ผ่านเลยนี่
ปลากระเบนปลากระเบนดูสิ ปลากระเบน มีปลาว่ายเต็มไปหมดเลยตัวใหญ่มาก ดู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  โอ้ หน้าเหมือนเห็ดหอมเลย
จบแล้วออกแล้วนะครับ พอลอดอุโมงค์จากเมื่อกี้มาก็คือหมดก็จะเป็น
ทางออกแล้วอ่ะเป็นของที่ระลึกแล้วอ่ะ
ทางออกแล้ว แล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปกินไอศครีม อากาศร้อนๆอย่างนี้ต้องไปกินไอติมกันหน่อยที่ร้านเมฆไอศครีมนะครับขับจากตรงนี้
มันพิเศษยังไงคะไม่ไอศครีม
ไม่รู้ แต่ว่ารสชาติมันมีหลายรสชาติให้เลือก เช่นเท่าที่ดูมาแบบกล้วยตากรสฝอยทองอะไรเงี้ยเป็นรสชาติแปลกๆใหม่ๆไปกินไอติมดับร้อนกันครับ
เลี้ยวขวาไปก็ถึงร้านแล้ว ตอนนี้ครับ บ่าย 3:27แต่ร้านปิดกี่โมง
4:30
อ้าวเหรอนึกว่าปิด4 โมง นี่ร้านเล็กๆนี่ เมฆไอศครีมนี่ครับ เมฆไอศครีม
ไปได้ปะเนี่ย ถึงแล้วเรามาจอดรถในซอยกันนะครับ แต่ว่าจริงๆจอดริมถนนก็ได้นะ จอดง่ายกว่าถ้ามีอ่ะ
ริมถนนข้างนอกอะ
ใช่ใช่ถึงแล้วร้านเมฆไอศครีม
User Choice
ของวงในด้วย
Line Man วงไหน
ดูแบบตักเลือกท็อปปิ้งได้3อย่างไอศครีมได้4อย่างนี่ของเรามีแบบเป็นถ้วยใช่ป่ะ4ออนนะครับถ้วยพิเศษ5สกู๊ป ชิมก่อนชิมก่อน นี่กล้วยตาก
มาแล้วรสกล้วยตาก อ้าม เป็นไง เหมือนกล้วยตากปะ
อร่อย
อร่อยใช่ปะ
หอมกล้วยมาก
เมื่อกี้ชิมรสอะไรนะข้าวเหนียวอ่ะเอ้ยไม่ใช่อะไรวะข้าวหลามอ่ะข้าวหลามอ่ะก็อร่อย
มีฝอยทองดูดิมีเม็ดฝอยทองด้วยเส้นฝอยทองดู
ฝอยทอง อร่อยปะ รสชาติแปลกดีเอามาทำเป็นไอศครีมมันก็อร่อย
หวาน อันนี้ช็อกโกแลตชุมพร อันนี้เขาก็เป็นแบบที่ดูมาเขาก็เป็นรสชาติแนะนำด้วยช็อกโกแลตเป็นรสโปรด อะไรนี้อร่อย แบบไม่หวานมาก
แค่อร่อย
เข้มข้นไม่หวานมากแล้วก็เรามีท็อปปิ้งมาด้วยมีขนมไข่ แล้วก็ถ้าใครถูกใจเนี่ยเขาก็สามารถซื้อกลับได้ด้วยนะไปฝากที่บ้านได้นะครับขายเป็นพายเดี๋ยวเขาก็จะแพ็คใส่กล่อง ให้ หลังจากที่เมื่อกี้กินไอติมเสร็จเราก็ได้ซื้อ
เออ นี่กล่องใหญ่เลยครับ
กล่องใหญ่กลับมาเป็นถ้วยเลยทั้งถ้วยใหญ่ถ้วยเล็กไปฝากเพราะเป็นรสชาติที่แปลก
คือเราซื้อ ใช่ อร่อยมันแปลกแล้วก็อร่อยด้วยข้าวหลามหนองมนอย่างเงี้ยเหมือนกินข้าวหลามหนองมนเลยอะแต่มันไม่คาว
ซื้ออะไรที่แปลกใหม่ปกติคนก็จะไปก็จะซื้อแบบข้าวหลามที่เป็นข้าวหลามใช่ไหมอันนี้เราเป็นแบบซื้อไอติมแทนที่เป็นรสข้าวหลามหนองมน
เออใช่ อืม แต่เขาบอกว่าเขาแพ็คให้มันอยู่ได้2 ชั่วโมง
ใช่แล้วก็
เรา 1 ชั่วโมงครึ่งก็น่าถึงกรุงเทพพอดี
วันนี้จบแล้วจบทริปของเราแล้ว
จบ จบทริปแล้ว
คลิปหน้าเราจะไปไหนต่อ
2 วัน 1 คืนของเรา
คลิปหน้าไปไหนต่อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเที่ยวแบบจบโจของเรากันด้วยนะครับวันนี้บ๊ายบาย
กดแชร์กด subscribe เที่ยวแบบจก บ๊ายบา ย